มาสำหรับรถตู้สายชิลนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆตรงที่เจ้าของเขาบอกว่าเป็นตัวนอกนะครับ รถตู้ Super Custom สาม แอล นะครับ เครื่อง สาม แอล ก็คือเครื่องดีเซล แล้วมีเกียร์ออโต้ ถ้าเป็นตัวนอกแท้นี่ จากราคาที่แจ้งมาก็ถือว่าถูกกว่าที่ควรจะเป็นนี่ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กับสภาพรถสี two-tone อมฟ้านะครับ รุ่นนี้อ่ามันมันต้องเอกลักษณ์มันเลยครับ มันต้องมีซันรูฟแต่จะซันรูฟกี่ตอนนั่นอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหเฮ้ยสงสัยตัวนอกแท้ครับผมเห็นไหมครับ มีซันรูฟตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังก็มีนี่ มีทั้งหมดจริงๆมันต้องสามตอนนะ ฝั่งคนขับด้วย แล้วก็ตอนผู้โดยสารแถวสองแล้วก็แถวสามเป็นอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นตัวนอกแท้เลยนะเนี่ยนะ เพราะว่าเอาตู้ธรรมดามาตัดต่อก็ไม่ไหวมั้ง นี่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 เห็นไหมซันรูฟสามตอนนี่ตัวนอกแท้นะครับ ได้ดีเซลเกียร์ออโต้ สาม แอล ถามผมจริงๆน่าสนนะเนี่ยตัวนี้นะ ได้ดีเซลเกียร์ออโต้ด้วยเว้ย คือขับแล้วมันไม่เหมือนคนขับรถตู้ไงครับ เพราะว่ารถอย่างนี้เขาไม่เอาไปรับจ้างนะครับ ใครเห็นก็มันมันไม่ใช่รถรับจ้างแบบวิ่งวินไงครับ นะฮะ มันก็การันตีได้อย่างหนึ่งเรื่องชั่วโมงทำงานครับ เครื่องไม่ถูกยำมาแน่นอนนะครับ น่าจะได้รับการดูแลมาดีพอสมควรเลยนะฮะ ก็มีแต่งบ้างนะครับ แต่งบ้างรถมีอายุแล้วก็ต้องแต่งบ้าง ผมชอบตรงซันรูฟนี่แหละครับ โอ้ยมันทำให้อากาศ flow จริงๆนะ มันโล่งสบายนะครับ ถึงแม้จะเป็นเมืองร้อนก็เถอะ แต่อากาศมันมันผ่านนะครับ มันสบายนะ เบาะกำมะหยี่หมุนได้ สามตอนนั่งสบายเลยโคตรชอบเลย เฮ้ย ถ้าอย่างนี้ เขาแจ้งมาเครื่องดีเซลออโต้แท้นี่ถือว่า ถูกนะครับ ถูกจนน่าสนใจนะ ถ้าจะมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆไปเก็บงานก็ยังคุ้มนะครับ ก็ยังคุ้มนะ แล้วคันนี้อ่ะยังไงมันก็ไม่ใช่รถรับจ้างหรอกครับ ทรงนี้สไตล์นี้วิ่งวินไม่คุ้มครับนะฮะ ต้องวิ่งเองวิ่งส่วนตัวเนี่ยโอเค เพราะฉะนั้น ส่วนตัวชอบครับคันนี้ชอบ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี้ไปดูราคากันสำหรับท่านที่มองหารถแบบนี้อยู่แล้วนะครับ Super Custom ช่วงสั้นตัวนอกโอ้ได้ช่วงสั้นด้วยเออใช่ว่ะช่วงสั้นก็ช่วงปกตินี่แหละ ช่วงสั้นตัวนอกครับราคาครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใช่ไหมฮะปกติฐานมันเขาปล่อยๆกันอยู่แถวสองห้าเก้านะตัวนี้ผมจำไม่ผิดผมเจอหลายตัวแล้วสีทองสีอะไรอย่างเงี้ยนะก็รอนะครับแล้วแต่งแนวโหลดแต่ผมไม่ชอบนะ รถแนวโหลดขับแล้วระวังเยอะไอ้คันนี้มันไม่มีลิ้นหน้าไงแล้วสปอยเลอร์มันก็ไม่ลึกลงมา ขับแล้วมันจะไม่ติดฟุตบาทไงครับนะแล้วเขาก็แต่งมาครบเครื่องนะสีมันก็ถือว่า เข้มๆดีนะออกเทาๆบอลๆมันก็ มันก็แต่งง่ายนะขึมๆดีนะครับนะเอาเป็นว่า ชอบใจแนวนี้ถูกใจจุดเด่นเป็นตัวนอกราคาถูกจุดเด่นสุดๆเลยก็คือเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะ ก็ คันนี้ส่วนตัวเชียร์นะครับแต่ทุกอย่างต้องไปทดลองครับผมขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับสุดท้ายฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆมาทุกประเภททุกแบบทุกแนวและมาเป็นประจำครับ